ประเทศไทยประเทศแห่งการลงทะเบียนทำไมคุณไม่รวมกันเป็นแอปพลิเคชันเดียว อย่างคำว่าแอปพลิเคชันทางรัฐที่คุณอยากจะทำเนี่ยทำให้เป็นซูเปอร์แอปไปเลยของคนไทย แล้วไม่ต้องยืนยันตัวตนอีกแล้ว ลืมสักทีการเป็นประเทศแห่งการยืนยันตัวตนน่ะเลิกสักทีการที่จะให้คนไทยยืนยันตัวตนทุกๆรอบที่มีนโยบายต่างๆนานาเนี่ยพอได้แล้ว บูรณาการข้อมูลกันหลังบ้าน มหาดไทย กระทรวงต่างๆ ไปเอาข้อมูลจากมหาดไทยมาใช้ซะ กระทรวงการคลังไปเอาข้อมูลจากมหาดไทยมาใช้ซะ การใช้สิทธิ์ต่างๆ คุณก็ยืนยันตัวตนผ่านมือถือทางบัตรประชาชนทางเบอร์มือถือทางอีเมลทางอะไรก็ได้ ตอนที่คุณไปใช้บริการน่ะ ทำไมต้องให้คนไทยไปยืนยันตอนนี้ สุดท้ายเขาจะไปใช้หรือไม่ใช้ก็ไม่รู้ คุณบอกมาเลยคุณมีสิทธิ์ให้ล้านคน ใครไปใช้สิทธิ์ได้ก่อน1 ล้านคนก็ได้สิทธิ์นั้นไปหมดก็คือหมด ก็เหมือนโปรโมชั่นทั่วๆไปครับ ซึ่งมันก็ทำได้นี่ครับ ทำไมต้องทำความวุ่นวายทำไมต้องทำให้คนไทยเสียเวลา กับเรื่องขี้ประติ๋วแบบนี้ด้วยครับ หรือเป็นเพราะคุณต้องการตั้งงบ แล้วก็สร้างแอปพลิเคชัน และมันก็ใช้ไม่ได้ และไม่ได้สนใจเลยความรู้สึกของคนไทยจะเป็นยังไง ไม่ได้สนใจเลยว่าคนไทยจะต้องเสียเวลาแค่ไหน ไม่ต้องสนใจเลยว่าทรัพยากรของคนไทยคือเวลามีความสำคัญแค่ไหน คุณปล่อยแบบนี้เกิดขึ้นทุกๆรัฐบาล ผมไม่ได้ด่ารัฐบาลนี้รัฐบาลเดียว ผมด่าทุกรัฐบาลที่มันเปิดให้การลงทะเบียนคุณควรจะเลิกได้แล้ว กับประเทศที่มีแต่การลงทะเบียน ฝากให้ช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย